วันนี้เราจะทำน้ำผึ้งมะนาวนะคะ น้ำร้อนนะคะ ตรงนี้ใส่เกลือลงไป น้ำผึ้งค่ะ เหนืดนะคะ เหนืดนะคะ แช่ตู้เย็นไว้มันก็เลยเหนืดเหนืดนิดนึง พอค่ะ ตามด้วยมะนาวเลยจ้า บีบไปเลยจ้า หนึ่งลูกนะคะ มะนาวหนึ่งลูก ได้แล้ว มะนาวน้ำผึ้งนะคะ เราสามารถเพิ่มน้ำผึ้งได้เนาะ ถ้าเกิดใครไม่กินเปรี้ยวนะคะ หนึ่งลูก เติมได้นะคะ ต้านโควิดกันนะคะทุกคน เรียบร้อย ดื่มได้ค่ะ ใส่น้ำผึ้งลงไปเพิ่มนิดนึงจ้า คนเลยจ้า น้ำผึ้งมะนาวได้แล้ว ชิมนะคะทุกคน ดีมาก ใครที่รู้สึกระคายเคืองคอ เราสามารถทำกินได้ง่ายๆนะคะ แค่มีมะนาวน้ำผึ้งแล้วก็เกลือเนาะ น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นก็ได้นะคะ น้ำอุ่นจะช่วยได้เยอะมากเลยทุกคน ลองไปทำกินดูนะคะ บ๊ายบาย